ไม่มีดวงกับ สล็อตซะเลย กดไปเท่าไรสล็อตก็ทำเฉยๆไม่เคยจะแตกให้เลยนะจ๊ะ <laughs> ขับแห้งไปดิหกสิบบูท อ่ะกับสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วเจ๊โช SHOFUCHANG ในเกมไอเกมต้นไม้อะเออ ตอนนี้เราทำทุนมาที่หนึ่งพันนะทุกคน เราจะไม่ดูตารางการจ่ายเราจะกดเทอร์โบ เราจะกดเทอร์โบ bet สักสักสิบดีกว่าเนาะเออกดเทอร์โบแล้วก็นับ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 หนึ่งไป มาก้อนทอง แตกไปเลย โบนัสเข้าเลยเป็นไงล่ะ ไม่รู้แหละ ไม่รู้แหละว่าจะแจกไหมเออ ไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะจะแจกไหมนะ ไปดูกัน อ่า อย่างเงียบนะ อย่านิ่งนะ <laughs> มิด มิดจีรีเลย ไม่โผล่พุทธเออ หมดละ scatter รอบแรก ได้ทั้งหมด ไม่ใช่ scatter โบนัส โบนัสรอบแรกได้ทั้งหมดร้อยสี่สิบบูทนะทุกคน ไปต่อ ฉันแบบ ปวดหัวมาก นับสองไป นับสามไป นับสี่ไป นับห้า bet ขึ้นไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรเนี่ย หนึ่งอ่ามาอีกแล้ว สงสัย bet ที่สิบจะเข้าตาท่านต้นไม้นะ ท่านต้นตะเคียนแล้วกัน เออ เออ ต้นตะเคียนต้นโพต้นทอง ต้นโพทอง ต้นตะเคียนทอง เออ ต้นตะเคียนทองดีกว่า เออ โอ้โห ตะเคียนทองไม่แจกเลยนะ <laughs> มายังเออยังได้อยู่ยังได้อยู่ มาไหลมาแล้วเอ้ยเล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 ยไปแล้ว เลยไปแล้วทุกคน โอ้โห ไม่มีดวงกับ สล็อตซะเลย กดไปเท่าไรสล็อตก็ทำเฉยๆไม่เคยจะแตกให้เลยนะจ๊ะ <laughs> ขับแห้งไปดิหกสิบบูท ก็ได้ก็ได้ขึ้นก็ได้ขึ้นฮะ ทำยังไงดีเรา bet ขึ้นไป ซื้อมันจะหมดตัวแล้วอ่ะทุกคน ซื้อไปเลยจบจบอืมไม่แตกก็ช่าง มัน จะหลงพูดคำหยาบตลอดเลยเวลาโมโหนี่ไม่รู้เป็นไร ขออนุญาตกินนะจ๊ะ อืม เฮ้ยถุงทองมาแล้ว ถุงทองมาแล้วทุกคนถุงทองมาแล้ว ได้ลุ้นแล้วได้ลุ้นแล้วซื้อฟีเจอร์ได้ลุ้นละมาดู มาดูกัน เรามาดูกัน เอ้ยเจะปะฮะลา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 สามมาเออนั่นแหละคูณสาม มา ถุงทองไม่อีกมา ถุงทองให้หน่อยเฮ้ยจะปะ เลยแล้ว เอาอีกแล้ว เอาจ้า ไปอีกเลยไปเลย เลยไปเลยไม่เล่นแล้ว หมดอารมณ์ อืมหมดแล้วเออถุงทองมา โอ๊ย เกือบตาย เกือบจะตัดใจละ อืม ดูมามามาไหลมาไหลมาโอ้ยนั่นแหละโอ้โหชื่นใจไม่ไหว โอ้โห เลิศ ตัวแสบมันชอบซื้อฟีเจอร์นะเจ้าตะเคียนทองตัวเดียวนะทุกคน คนอื่นก็เรียกเกมต้นไม้เจ๊โชเรียกตะเคียนทองนะ ก็มันให้โชคให้ลาภก็ต้องเรียกตะเคียนปะเออ จะเรียกต้นไม้เกมต้นไม้อะไรบ้าเปล่าต้นตะเคียนทอง อืมไปไปไป หมุนไปหมุนไปเออ หมุนไปหมุนไป รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย รอบสุดท้ายได้ไหมท้ายสุด ตัวคูณมาก็ได้ถุงแดงมาก็ได้ถุงทองมาก็ดีอืมมา หมดละ ดูสิ รวมทั้งหมดเท่าไหร่ไหนดูสิ อ่า สองพันห้าไหม ถ้าไม่ตกเลขนะเออสองพันห้าร้อยสิบโบทนะจ๊ะ เราซื้อฟีเจอร์ต่อ ไป ไม่รอช้า หมดตัวก็หมดตัวแต่มีแววนะ รู้สึกว่าเกมนี้นะ ซื้อฟีเจอร์แล้วรุ่งบ้างทุกคนมันเป็นเกม จะบอกว่าเป็นเกมใหม่ก็ไม่เชิงใหม่เพราะว่ามัน เอากลับมาเปิดให้เล่นใหม่ดีกว่า เขาน่าจะไปปรับอะไรข้างในสักอย่างนี่แหละทุกคนเจก็ไม่รู้เหมือนกัน นะแต่ตอนนี้เงียบมากอ่า คนคนหนึ่งยังมาให้อยู่ ฮัจจะปะเออเลยไปแล้ว ฮึบ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองเงียบๆนะ เผื่อตะเคียนทองก็ชอบอะไรที่มันเงียบๆเออถุงทองมาแล้ว ถุงทองมาแล้วทุกคน เลิศมาก ไปต่อ อย่าอย่าอย่าหยุดอย่าหยุดแค่นี้ฉันซื้อไปสองพันสอง อ้าวอย่า ฉันจะขาดทุนเพราะฉันซื้อฟีเจอร์นี่แหละทุกคน นะ แต่ไม่เป็นไรนะถ้ามันยังมีตัวคูณลงมามันยังไปได้ต่อ เฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้ถุงทองสามอันถ้าเมื่อกี้มันไหลลงมานะ อือ ดูดิดูมันทำกับเจ๊ดิอ้อครูเออสี่มา เอาถุงทองให้หน่อยอยากได้ถุงทองตะเคียนทองโอ้โห เจ๊ตะเคียนทอง เอออย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมดมาอีก มาอีกอย่าเพิ่งหมดมาอีก เร็วๆจ้าเลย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 ไปแล้ว เฮ้ยฉันอยากได้ถุงทอง ถุงทอง เจ้าถุงทองตะเคียน เจ๊โชเจ้าถุงทอง ใช่เหลืออีกอีกอีกก้อนนี้อีกก้อนหนึ่งนะหมดละ เอ้ยได้อยู่อีกรอบนึงเอ้ยจะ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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปละ หมดกัน หมดกันกูสองพัน แล้วแต่เราเบ็ดที่สามสิบนี่ฉันลืมเอออุ้ย สามพันแปดเจ็ดสิบ ยังไงถ้าอยากเล่นตามก็ดูในคอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ได้เลยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าเจอกันเกมหน้านะทุกคน
ปะโป